หัวเพิ่นอยู่ใต้บาดาลนี่ล่ะ
เอา จัดเลย
ลงไปหาเพิ่น
ขอเพิ่นนะ
เด้อปู่
เออ เออ
หลานลงใต้บาดาลไปหาขอลูกขอเบอร์เด้อ งวดนี้
เออ
อืม ว้ายไปอีหลีไปอีหลีพี่ แม่ตุ้มค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีจ้
สวัสดีค
ะ
า
รับผม
มื้อนี้สิพาไปไสเกาะ
โอ้ยสิพาไปขอเลขใต้บาดาลค่ะ
โอ้ของแท้บ่เจ้
ของแท้เลยล่ะค่ะบ่ตัวค่ะ
ของ โอ
จะไปเฮ็ดหยัง้นะ
ขอเลขใต้บาดาลจ้า
ใต้บาดาล
จ้า
แบบใดเนาะบาดนี้
แบบใดล่ะ
โอ้ย
มุดไปเอาในบาดาลได้ติ
มุด ในบาดาลเลยแล้วค่ะ
ถือเป็นถือเลยเจ้
เธอเป็นเธอค่ะ
โอ้เอาแต่ว่าอันให้สอเนี่ย
โอ้
เจ้ตุ้มประวัติปู่ดงในเฮาเป็นจังไดก็เขาคือย่านแท้อยู่นี่นะ
ย่านตัว
ตะกี้เป็นป่าบ่เจ้
แม่นค่ะ
เอาเว้าให้ฟังแหน่
ปลาเป็นปลาหน่อไม้ ปลาหน่อไม้ ธรรมดาเฮาเนี่ย
อืม
เออ
โอ้ย เขาง่วงมาเสียงมาส่วนอยู่แถวนี้แล้ว
งัวหาย
ว่าหาย
จักมือแล้วเพิ่นจังออกมา
ว้ายเมื่อ อันคำหมากคำพูดมาขอเพิ่นเพิ่นแล้วเปิดทางออกให้
อืม
งัวปล่อยงัวออกจากป่านี่
ดอนน้อยๆนี่บ่งัวหาย
ค่ะ
โอ้ตะกี้เป็นป่าเด้อค่ะหมองนี่นะ
จ้าเป็นป่าป่าหน่อไม้ป่าหน่อไม้ธรรมชาติเท่านี้ล่ะเมื่อกี้มันป่าใหญ่แถวนี้แม่นเมิดเนี่ยเนี่ย
อืม เจอผีหลอกแน่บ่
เพิ่นก็พ้อแล้ว
พ่อแบบใดเจ้
มันก็คักๆแล้ว อีเจ้าว่าห่วย แต่ได้งัวลงงัวหยังลงเข้ามาในนี่อย่าคิดว่าสิเห็น ยืนนี่ใกล้ก็บ่เห็นแล้ว
หือ เมืองบังตา
ค่ะเมื่อมองตาตัวนี้เนี่ย
เอ้า บ่แม่นเมืองลับแลซะบ่เจ้
ประวัติเรา สิบ่แม่นจังซั่นอยู่บ่หือ
จังใดจังคือสิบ่เห็นแหม
บ่เห็นบ่เห็นเพิ่นเพิ่นบ่ให้เห็นเลย
เฮ็ดจังใดจังพ้อบัดนี้
ก็ไปหาหมอทำไปหยังนั่นแหล้วว่าผู้เพิ่น
อืม
เว้าเป็นเฮ็ดเป็นเนาะ
เพิ่นมาเว้าเอา
ขอเปิดทางให้เพิ่นปล่อยงัวปล่อยหยังออกมาให้แหน่จังซี้นะ
อืมก็เลยพ้อ
ถ้าเพิ่นเห็น จ้าเพิ่นถ้างัวอยู่ในนี้ให้ปล่อยมันออกมาให้แหน่
อืม อืม
อืม
ย่างโกยๆออกมาเลยติบัดนี้
ย่างกล้วยๆออกมาอีหลีหั้นล่ะงัว
โอ
พากัน้ฮ้องเว้ยนะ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 เอิ้นกันพวกพี่น้องกับไทบ้าน พากันนั่นนั่น
อืม
บ้านกันมาหาซอยกัน
อืมคือเจตุ่มนี่สิรู้ประวัติอยู่นี่
ฮู้อยู่จ้า
บาดเขาเจ้าย้านเด้บ่แถวเขาเจ้าสิมาไหว้บ่
ย้านแถวนี้ แม่น
โอ
ขึ้นมาไหว้
้
มาคำพูเจ้าขึ้นมานี่เด้อ
อืม
ผู้ใด นางของยางงามเว้าของเว้างามนี่ เองบ่เป็นหยังแต่ว่าเว้าอันนี้บ่ได้อยู่นี่
อืม มีคนมาถือผีหลอกบ่อยู่นี่
โอ้ยบ่ต้องห่วง
หลายติ
จ้า
เอาเห็นแบบใดเว้าฟังแหน่
มันมันเป็นจั่งใดประวัติแต่กี้ได้ยินแต่เพิ่นว่า ยายว่าโอ้บ่ธรรมดาเด้อ
อืม
มึงเข้าไปหาหน่อหมอกหน่อไม้มึงระวังมึงออกป่าหน่อไม้บ่ได้เด้อ
อืม
นั่นเขาสิออกบ่ได้ยาย ห่วย
เมืองลับแลบ่อืม
แม่นมัน อยู่ไปผู้เดียวมึงอย่าไป
สิหายไปเลย
แม่น
ผีเอาไปเสี่ยง
ไปเสี่ยง
โอ
ไม่ออกเลยเด้อย่ามาอ้ย่าอย่าเข้ามาผู้เดียวอยู่เนี่ยนี่เนี่ย
มาขนลุกแต่ ให้แน่ทางปลาออกหมดเนาะ
จ้าโอ้แต่ที่มันเป็น้ปลาอุบไปไว้เป็นกว่านั่น
โอ ตะกี้อันผีเอาคนไปเสี่ยงเอางัวไปเสี่ยง
จ้าแม่นอยู่นี่
อยู่หมองนี่ละว่าติ
ปากคือหยังตัวนี้
อ
อันสั่นื
ม
คนแถวนี้จะสิมาเบิ่งมาหยังบ่เนาะ
เขาเจ้ามาเอาเลขก็อยู่นี่
เวลาแม่นมันเวลาแม่เบิกทรัพย์นำบวงสรวงเจ้าบ่เห็นฮู้เด้ประวัติอยู่นี่
เออ
เจ้ามักบ่บ่
บ่มี บ่ฮู้แล้วเบิกทรัพย์ของห้องก็มารุ่นเนาะ
แม่น บอกเพิ่นฮู้เห็นเจ้ามานำอยู่เนี่ย
ฮู้ ว่าไปนำฮอดเฮียนติ
โอ้ยบ่ว่าแล้ว เจ้ามาเบิ่งนี่เจ้าฮู้ประวัติอยู่นี่ ว่าโอ้เพิ่นมาเล่าเพิ่นสิเป็นจังไดน้อสินะ
อืม เออ
แต่ว่าคนแถวบ้าน
เขารุ่นว่าซั่นติ
เจ้าฮู้ อีอยู่ฮู้คุคน
แข็งบ่
ประวัติแม่นหม้องนี้ล่ะคัก
เพิ่นเอิ้นปู่หยังก็จ้ะ
เบ่วน ว่าปู่ให้ปู่ให้บ่ ก็
อืม
ลืมชื่อเด้ ลืมชื่อเพิ่นหั่นนะแต่ว่านั่น
ปู่หลงหะหลงใน
เออปู่หนองในเออปู่หนองใน
อื ม
แม่น คนอื่นน่ะคันนั้นซั่นน่ะ
แต่ว่ามื้อนี้เจ๊ตุ้มสิมาเอาเลขอยู่นี่แต่ว่าเอาบ่คือหมู่ใด
อือสิไปลงมุดใต้บาดาลไปขวาเพิ่นโลด
เอาบ่คือบ้านคือเมืองเขาพร้อม
เราบ่คือบ้านคือเมืองเขาพร้อมได้ตุ่ม
เอา เจ้าสาธุบอกปู่แน่หั่นสิไปเอาเลขเด้อว่าติ
สาธุ ผมลูกขอเรียกความเบิดเด้อปู่ค่ะ
ไปตามเจ๊ตุ้ม
จะเอาสองตัวหรือ
สาธุ
ไป
สามตัวขอปูเด้อ
เอาสองตัวค่ะ
ไปไปบัดนี้เฮา
โอ้เอาสองตัว
จ้า
ลงบาดาลเลยบ่ครับ
ขวาใต้บาดาลน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
<laughs> บ่ธรรมดา
บ่ฝันบ่นอน ลงใต้บาดาลเอามาให้เลย
จ้า
ไปครับไป
จ้า
ไปจังใดมา
ไปบัดนี้
ไปบัดนี้ไป
ทางใดครับบัดนี้
พาข่อยไปแหม่
มา
ถอดเกิบยางเด้อบัดนี้เพิ่นสิพาไปเอาเลข มาดานสิไปเอาแนวใดน้อว่าซั่นทีมงานกำลังย่างนำก้นโกยโกยเลย เอา
ตามมานะครับ
รถไฟคือจอดขวางจราจรเท่นี่
เจตุ้มเจตุ้มจะไปเอา
เจ๊ตุ้มติ
เลขบาดาลยังไงมือนี่
แม่น้องนีตาเด้อค่ะบาทนี้
จะไป
คักคือกัน
จะไปเอาเลขเมืองบาดาลแบบไหนนะครับตามมาตามมา
จังวะ ไปเห็นคลิปนี้โชคดีเด้อ
ลุ้นกันลุ้นกัน
มึงงวดที่แล้วนี่หกหกสามเลยเจ๊ตุ้ม
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ
ปาดงวดก่อนนี่ลงไปเอาได้หกสาม
โอ้
อืม
โอ้เมื่อกี้แล้วลงไปเอาได้หกสาม
หกสาม
งวดนี้
โอ้บาทนี่ระวังเด้อเจ้าโอ้ผัวคนผู้หน่อยซะล่ะ ไปไปแอดการ์ได้ซอสเด็ดเลยมาแต่ละหมองนี่บ่ธรรมดา มึงแน่โอ้โห
ไปเมืองบาดาลนี่ไหม
<laughs>
โอ้ย
ไปจังไดเนาะบาทนี่
บาดาลใส่นอกทีนี้
เป็นคือพาไปไกลแถวบาดาล
ใส่เจ๊ตุ้ม
เออแม่น้องนีตานี่บ่ธรรมดาเด้เพิ่นเอาเลขแม่น
เจ๊ตุ้มนี่เป็นแม่น้องลิต้าเนาะ
เออ เอาอีดาระวังมือนเด้อ บรรยากาศเออ เอาบาทนี่ไฟสีมื่นบาทนี่
เออ
เจ๊เจ๊
ได้ตุ่มแล้วก็
หาข่อยเนี่ยโอ้ข่อยก็มื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้ผมฟังเนี่ยป่านนี้ไป
ไปถึงบ้านมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าก่อนประวัติเป็นยังไง
จังไดครับบัดนี้
ฮะ
นี่บ่มองเพิ่นอยู่นี่
แม่นแล้วมองนี่แล้ว
เห็นเห็นแบบใดอยู่นี่
ว้าย มันก็บ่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 จังไดผู้เนี่ย
โอ้
ว้ายเนาะ
มองมองเห็นปูยืนอยู่คืออยู่สานี่ติ
ยืนอยู่นี่น่ะ
เอาเจ๊ตุ้มสิลงไปเอาแบบใด
หัวเพิ่นอยู่ใต้บาดาลนี่ล่ะ
เอา
เออ
จัดเลย
ลงไปหาเพิ่นตัว
สิลงแล้วบ่นี่
เออ
ลงแล้วนะหือ
เอาไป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 ถามเพิ่นว่าได้ตัวใด
ขอขอเพิ่นนะ
ตามเด้อปู่
เออ เออ
ตามลงใต้บาดาลไปหาความเรียกความเบื่อเด้องวดนี่
เออ
อืมว้ายไปอีหลีไปอีหลีพี่น้องเจ๊ตุ้มเสีย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเอา
อุ้ยเฮ้ย
อิหยังบัดนี้
เฮ้ย
เป็นเรื่องน้อง
เฮ้ยไปขอ
ได้เร็วเด้อ
ฮะ
ได้เร็ว
ฮะ
โอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาเจ๊ขึ้นมา
คือได้เร็วแท้
ฮะ
เจ้าโดดลงไปตรงนี้ได้เร็วแท้
โอ้ย
เอาเพิ่นหูยินโลดตี
มันมายากเด้อ
บ้า
อยู่นี่
เอาขึ้นมาขึ้นมา
ใต้นี่มันมายากเด้อเนี่ย
เออเฮ้ยเฮ้ย้
โอ ยหูยินเสียงเว้าใส่หูได้ติเจ๊
เมียน
เพิ่นว่าตัวใดเว้าให้ฟังแหน่
ศูนย์สี่กับเก้าหก
ศูนย์สี่ก็เก้าหก
จ้าเขาหูข่อยแหม่
โอ้เข้าหูเลยป่ะ
อืม
เมียนเพิ่นบ่เห็นนี่เว้า
เอาหันหันมาทางกล้องก่อน
เอาเอาเอาเว้ากันก่อน
เพิ่นบ่โดนนี่
ลงไปเอาเลขเดี๋ยวตัวใดก่อน
เก้าอันอันเก้าหกศูนย์สี่
ไปเอาอยู่ใต้บาดาลหะน่ะ
เมียนมันบ่ได้ยากเดิน่ะขวาเพิ่น
ปา ดอยากออดยอด
มันแม่นคนเฮาบ่เว้ากันนี่ก็เป็นบ่ขวาเพิ่น
อ่า
บ่
เขาหูเฮา
เข้าหูเลยติ
โอ้ยเขาหูก็ขึ้นมาเลยแหล้ว
เจ้าตกใจเจ้าฟ้าเสด็จขึ้นดิ
โอ้ยบ่บัดเลยเนาะ
โอ
โอ้
ตัวใดก็ตัวใดก็
้ เก้าหก
กลับตัวใด
ศูนย์สี่
คันถือนี่สิไม่ขออีก
ถึงมันคอยอยู่น่ะมันมองนี่ได้น่ะนี่เพิ่นอ้ยู่นี่เนี่ยเห็นเพิ่นอยู่นี่
โอ
ว่าอู้น้ำลึกไหมล่ะเจ๊
ไปเอาอยู่ใต้น้ำคุณได้เนี่ย
ว้ายน้ำบ่ต้องห่วงเนี่ย
ฝนกระตกซะละเนาะ
เลิกนี่น่ะน้ำนี่เนี่ย
มิดหัวพุ่นแล้ว
บ่แม่น บ่แม่นนั่นนั่นตื้นๆนี่เนี่ยข้างเนี่ย
สองคนยืนต่อกันพุ่นแล้ว
ว้ายสองคนยืนต่อกันถึงมันเนี่ยแถวนี้ก็ถึงเนี่ย้
อืม โอ
ถ้ามัน
เอาเอาย้ำอีกนะ
ฮะ
ว้าวแห้งแม่ตัวใดก็
เพิ่นว่าศูนย์สี่ว่าซั่นนะ
กับตัวใด
เก้าหกว่าซั่น
แคนแคนได้
ศูนย์สี่เก้าหกว่าซั่นนะ
โอ
โอ
เขาหูข่อยไม่เขา
้กลับหัวน้ำเป็นเก้าเก้าเนาะ
้
ค่ะครับหัวนำเด้อเก่าๆ
ครับหัวน้ำ
เก้า
เนี่ย
เก้าเก้า
เก้าหก
ครับ
หกหก
หก
ผม
สั้นนะครับผม
ค่ะแม่น
โอ้ขอบคุณแม่
กราบเอานะครับ
เฮา
ตุ่มค่ะวันนี้
เด้อเก้าหกหกหกเก้าเก้า
ป้าดฝนกระตก
จ้า ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ